ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล AFC U23 กรุ๊ป C แมตช์ที่ 2 นะครับ เป็นไทยสามารถเอาชนะมาเลเซียไปได้ 3 ประตูนะครับ การชนะนัดนี้ส่งผลให้เราขึ้นอันดับ 1 ของตารางกลุ่ม C นะฮะ ถึงแม้ลูกได้เสียจะเท่ากันนะฮะ ก็คือผลต่างบวก 3 เหมือนกัน แต่เราไม่มีคะแนนติดลบจากใบเหลืองเลยนะฮะ ส่วนเกาหลีใต้มีทั้งเหลืองทั้งแดงก็คือติดลบอยู่ 3 ฮะ เราก็เลยขึ้นเป็นจ่าฝูงครับ คราวนี้พอเป็นอย่างนี้นะฮะทำให้จะเกิดเหตุการณ์งูกินหางขึ้น ถ้าหากเวียดนามเกิดชนะมาเลเซียนัดสุดท้ายไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่ก็ตามนะฮะ แล้วเกาหลีใต้เสมอกับเรานะครับ ซึ่งเกาหลีเนี่ยเสมอกับเวียดนาม 1-1 นะครับ แล้วก็เวียดนามก็เสมอกับเราอยู่ที่ 2-2 นะครับ ถ้าเกิดเกาหลีเสมอกับเรา แล้วเวียดนามชนะนะครับ ถ้าเสมอ 0-0 นะครับ เกาหลีตกรอบนะฮะ เพราะว่าผลการแข่งขันเกาหลียิงไทยไม่ได้นะครับ แต่เวียดนามยิงเราได้ 2 นะครับ Head to Head เนี่ยจะวัดกันที่ 3 ทีมนะครับ จะตัดมาเลเซียทิ้งนะฮะ ไม่ได้เอามาเลเซียหรือลูกยิงมาเลเซียมารวมด้วยนะครับ เพราะ Head to Head จะวัดกันที่มินิลีกเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นนะครับ เกาหลีใต้ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับ ก็เลยทำให้เราลำบากไปด้วย ซึ่งจริงนะ ถ้าเกาหลีชนะไปก็จบไปแล้วนะครับ อันนี้เกาหลีจำเป็นที่จะต้องเอาชนะเราเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะถ้าเกิดเวียดนามชนะแม้แค่ลูกเดียวก็ตามนะฮะ แล้วเขาเอาชนะเราไม่ได้นะเขาตกรอบนะครับ แต่คราวนี้ไทยเนี่ยก็ต้องจัดการกับเกาหลีให้ได้นะ ก็ต้องยันเกาหลีให้ได้นะครับ ถ้าไทยยันเกาหลีได้นะ โดยที่เสมอก็เข้ารอบเลยครับ อันนี้เราก็ได้เปรียบนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเกาหลีใต้เก็บตัวจริงไว้เล่นกับเรานะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเวียดนามทำได้นะครับ เราก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นกันนัดสุดท้ายนะครับ หวังว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีคือไม่แพ้เกาหลีใต้นะครับ แล้วเราจะเข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วให้เวียดนามกับเกาหลีเขาไปลุ้นกันเอาเองนะฮะ เราห้ามแพ้เราก็เข้ารอบครับ สวัสดีครับ